ชายคนนั้นที่เธอไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจะไปไม่เล่าสักคำ อยากให้ขอโสชาเธออีกครั้ง ที่เธอจะไป ฉันยอมรับลบชูใจ ไม่รักอะไรฉันเลย ยังรักเธออยู่ใช่ไหม ใจยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครเทียบที่เธอรักเลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักคำอยากคำ เธอสมช้ำไรรู้หรือเปล่า เธอจะยิ้มใจจริงหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ ก็ช่วยให้อูเหมือนเก่า อีกความรักเรา มันคงเหมือนไร ไม่เคยจะหายไป เหมือนเราไม่เคยจะหายไป เหมือนเราไม่เคยจะหาย ไม่รักเท่าไร ฉันร้องเท่าไรเสมอ